ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้ทุกท่านได้สมาทานพระกรรมฐานแล้ว หลังจากนี้ไปขอทุกท่าน ให้ตั้งอิริยาบถอยู่ตามสมควร เพราะว่าการปฏิบัติ ในสถานที่ของตน ก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องนั่งขัดสมาธิหรือพับเพียบ อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ท่านจะอยู่ในอิริยาบถนั่งแบบไหนก็ได้ จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ให้เป็นไปตามความประสงค์อย่าให้เครียด สำหรับวิธีตั้งอารมณ์ในตอนหัวค่ำ ความจริงก่อนจะค่ำทุกท่าน มีอาการเครียดจากการงานมาตลอดวัน ฉะนั้น เวลานี้ อันดับแรกการเริ่มต้นให้ใช้การระงับกายสังขาร ด้วยอานาปานุสติ สำหรับอานาปานุสตินี่บรรดาท่านทั้งหลาย อย่าทิ้งเพราะเป็นกรรมฐานใหญ่ คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกถือว่าเป็นการระงับความเหนื่อย และต้องอีกประการที่สองจงอย่าสร้างอารมณ์ให้เครียด เมื่อทรงอารมณ์อานาปานุสติได้ตามสมควรแล้ว หลังจากนั้นก็ใช้กำลังของจิตพิจารณาตามความเป็นจริงในด้านของอริยสัจ อริยสัจพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์ อันดับแรกเราก็หันมาดูร่างกายของเราก่อน ร่างกายของเรานี่ตั้งแต่เกิดมามันมีความสุขและมีความทุกข์ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีแต่ความทุกข์ พอลืมตาขึ้นมาใหม่ๆเราก็พบกับความทุกข์ นั่นคือความรำคาญร่างกาย รำคาญปากรำคาญตาต้องล้างหน้าล้างตา ดีไม่ดีความทุกข์ก็ขับเราเข้าห้องน้ำห้องส้วม หลังจากนั้นตอนสายหน่อยความทุกข์ก็เกิดจากความหิว ต่อไปความทุกข์จะเกิดจากการกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ หรือความป่วยไข้ไม่สบายคืบคลานเข้ามาก็เป็นความทุกข์ ร่างกายไม่มีการคล่องตัวเพราะอาศัยความเพึงแก่และร่างกายไม่ปกติก็ทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ รวมความมาโลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุข ร่างกายเราก็นำมาซึ่งความทุกข์ ร่างกายคนอื่นก็นำมาซึ่งความทุกข์ วัตถุธาตุต่างๆที่เราได้มาเราดีใจแต่ว่ามันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ได้มาแล้วเกรงจะเก่าเกรงว่าจะสลายตัว อันนี้ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เหมือนกันความห่วงใย ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายพึงทราบ สมบัติของโลกนอกจากจะนำความทุกข์มาให้ ในที่สุดมันก็นำความสลายตัวมาให้ อย่างทรัพย์สมบัติทั้งหลายได้มาก็หมดไป ร่างกายของเรามีอยู่มีแล้วก็ตายไป แต่การตายไม่ใช่สูญตามที่ท่านบางท่านพูด พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าการตายไม่สูญ ทำดีไปสู่สุคติทำชั่วไปสู่ทุคติ ขอทุกท่านตัดสินใจเดินตามทางตามความดี ทางที่นำมาถึงความสุข แล้วก็ทำจิตให้มีการทรงตัวนั่นหมายความเราพบแต่สุขอย่างเดียวจนกว่าจะเข้านิพพาน เราจะไม่พบกับแดนทุกข์คืออบายภูมิทั้งสี่มีสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น เราจะทำยังไง อันดับแรกบรรดาพระโยคาวจรทุกคน มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องตาย ถ้าตายแล้วเราจะไม่ไปอบายภูมิ ใจจิตยอมรับนับถือคุณความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแน่นอน ทำใจให้มั่นคงในคุณของพระไตรสรณาคม และก็ทรงศีลประจำตนให้บริสุทธิ์ พระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สมณเณรศีลสิบ อุบาสกอุบาสิกาศีลห้าหรือศีลแปดตามอัธยาศัย ฆราวาสมีความศีลห้าเป็นมีความสำคัญ ทรงอารมณ์ให้ได้ตามนี้แล้วก็จิตใจตั้งไว้เพื่อนิพพานโดยเฉพาะ ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายนี้มันพังมาไรขอไปนิพพานจุดเดียว ในเมื่อเราตั้งอารมณ์ไว้อย่างนี้แล้วก็ต้องทรงอารมณ์ทำอารมณ์ให้ทรงตัว นั่นอันดับแรก จงอย่าสนใจในจริยาของบุคคลอื่น ใครเขาจะดีใครเขาจะเลวก็ช่างเขา เราทรงกำลังใจของเราปกติถ้าเราไปสนใจกับคนอื่น เรายังติคนอื่นแสดงว่าเรายังเลว ถ้าเรามีความเลวมากแล้วก็นินทาคนอื่นมากแล้วก็ติคนอื่นมาก ถ้าเรามีความเลวน้อยก็นินทาคนน้อยติคนอื่นน้อย ถ้าเราไม่มีความเลวเลยเราก็ไม่นินทาว่าร้ายใครไม่ตำหนิใคร ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรพระองค์ไม่เคยตำหนิใครที่ไร้เหตุผล เว้นไว้แต่สาวกขององค์สมเด็จพระทศพลที่พระองค์ทรงหวังดี ถ้าทำพลาดพระองค์ก็ทรงติทรงแนะ แต่ว่าติเพื่อก่อแนะเพื่อก่อ ไม่ใช่หวังการทำลาย กำลังใจส่วนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าทรงได้สมเด็จพระจอมไตรถือว่าท่านทรงสะเก็ดอยู่ในด้านของความดีในพระพุทธศาสนา ต่อไปก็รักษากำลังใจด้านกระพี้ให้ทรงตัว นั่นก็คือหนึ่ง เราจะไม่ทำลายศีลในตนเอง สองจะไม่ยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้ทำลายศีล สามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว และข้อต่อไปเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเข้ามาครอบงำจิตในเวลาที่ทำเราทำสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ นิวรณ์ห้าประการคือความรักในระหว่างเพศถ้ามันเกิดขึ้น ใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานเข้าตัดทันที แล้วก็โทสะหรือความไม่ชอบใจ ถ้ามันเกิดขึ้นใช้พรหมวิหารสี่หรือก็ศีลสี่อย่างใดอย่างหนึ่งที่ศึกษามาแล้วเข้าตัดทันที เราจะไม่ยอมความง่วงให้เกิดขึ้นทำจิตใจเข้มแข็ง จะรักษากำลังใจให้ทรงตัวไม่วอกแวกสายเกินไป ไม่ยอมให้กระสับกระส่ายเกินไป เราจะไม่สงสัยในผลความดี หลังจากนั้นแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง ทำความรู้สึกว่าเราจะหวังดีกับคนสัตว์ทั่วโลกมีความรักเขาเท่ากับรักตัวเรา ปรารถนาในการเกื้อกูลเขาเท่ากับเราสงเคราะห์ตัวเราเอง เราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อคนอื่นได้ดีเพราะยินดีด้วย เราจะไม่ซ้ำเติมเมื่อคนอื่นเพลียงพล้ำ การทรงกำลังใจด้านนี้ท่านเรียกว่าเข้าถึงเปลือกความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เปลือกความดีถ้าเราทรงได้จิตใจจะเยือกเย็นอารมณ์จะเป็นสุข การทรงฌานสมาบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระโยคาวจรจะมีการทรงตัว อารมณ์ใจจะไม่เคลื่อนไหวนอกจากฌานและสมาธิหรืออารมณ์ที่เป็นกุศล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน และพระโยคาวจรทุกท่านต้องรักษาอารมณ์นี้ตลอดวัน ฌานสมาบัติญาณต่างๆที่ได้จะทรงตัว หลังจากนั้นทบทวนทิพยจักขุญาณก็ดีปุพเพนิวาสานุติญาณก็ดี การพบรูปพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์เทวดาหรือพรหม และการถอยหลังระลึกชาติเป็นการตัดกิเลสและการหลงจากความโกรธ ตัดมานะการถือตัวถือตนทรงอารมณ์ให้ปกติทำให้แจ่มใส จิตใจตั้งไว้โดยเฉพาะที่นิพพาน ยึดพระนิพพานเป็นที่มั่น ตั้งใจไว้เสมอ ร่างกายนี้สลายตัวเมื่อไร ความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา จุดที่เราต้องการจริงๆนั่นก็คือพระนิพพาน เมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทตัดสินใจกำลังใจตามนี้แล้วนั้น หลังจากนี้ไป ท่านจะใช้คำภาวนาว่าอย่างไง หรือพิจารณาว่าอย่างไงให้เป็นไปตามอัธยาศัยของท่าน พยายามชำระใจให้สะอาดที่สุด เมื่อจิตใจสะอาดดีแล้วจับพระรูปประโฉมขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว แล้วตั้งใจไปตั้งตรงไว้ที่นิพพานโดยเฉพาะ จนกว่าจะหมดเวลาสำหรับเวลานี้จะตั้งเวลาให้บรรดาพระผู้คุมเสียง ตั้งเวลาไว้แค่สองทุ่มตรง เมื่อถึงเวลาสองทุ่มตรงก็จะไปเปิดแผ่นเสียง อุทิศส่วนกุศล หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนก็อยู่ตามอัธยาศัยที่เห็นว่าสบาย หรือว่าแบบไหนสบายทำตามนั้นท่านจะภาวนาต่อไปพิจารณาต่อไปที่ปล่อยกำลังใจให้เป็นสุข ปราศจากมีความกังวลได้ก็ยิ่งดีอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า เวลาที่จะพูดก็หมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความประสงค์สมผล ในการที่จะบรรลุมรรคผลเข้าถึงพระนิพพานจงมีแด่ทุกท่านในชาติปัจจุบันนี้เถิด